สวัสดีครับสวัสดี FC คอหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอหวยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะมาคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 20 เดือน 10 2568 ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็จะมาลงสูตรใหม่นะครับสูตรเก่าที่แอดได้ลงให้ก็หลุดนะครับไม่เข้านะครับ แอดก็เลยนำสูตรใหม่นะครับมาคำนวณให้ FC ได้ลองพิจารณาดูนะครับเป็นสูตร2ตัวบนล่างนะครับ มีด้วยกันอยู่3ชุดนะครับ สถิติเดินมา4งวดนะครับมาดูวิธีคิดนะครับตั้งแต่งวดแรก นำเลขรางวัล6ตัวมาตั้งนะครับ4 4 3 9 4 6แถวแรก4บวก3ได้7บวก4ได้11ได้เลข1แถวที่2 4บวก9ได้13บวก6ได้19ได้เลข9จากนั้นนำ1บวก9นะครับได้0แล้วให้นำเลข0บวกเลข1ตัวนี้นะครับ0บวก1ได้1นะครับ เราจะได้เลขเด่นตัวเดียวนะครับ เป็นเลข1ตัวเดียวเลยนะครับ จากนั้นมาดูคู่ชุดนะครับนำเลขรางวัล6ตัวมาตั้งแบบนี้นะครับ4 4 3 9 4 6จับคู่บวก4บวก9ได้13 4บวก4ได้8 3บวก6ได้9จากนั้นบวกร้อยมาลัย3บวก8ได้11ได้เลข1 8บวก9ได้17ได้เลข7 1บวก7ได้เลข8นะครับ เมื่อได้เลข8มาแล้วบวก2แต้มนะครับได้10ได้เลข0จากนั้นเลข0บวกเพิ่มอีก2แต้มนะครับได้เลข2เราก็จะได้คู่ชุด3ตัวนะครับ802ผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก73 18เลขเด่นตัวเดียวเลข1นะครับก็ได้ที่1ได้คู่ชุดกับเลข8ตัวนี้นะครับ ก็จะได้18เข้า2ตัวบนนะครับ ไปมาชมงวดที่2นะครับเลขรางวัล6ตัว91 73 18 9บวก7ได้16บวก1ได้17ได้เลข7 1บวก3ได้4บวก8ได้12ได้เลข2 7บวก2ได้9จากนั้นให้นำ9บวก7นะครับได้16ได้เลข6เราก็จะได้เลขเด่นตัวเดียวเป็นเลข6นะครับ จากนั้นก็นำเลขรางวัล6ตัวมาตั้งแบบนี้นะครับจับคู่บวก9บวก3ได้12 1บวก1ได้2 7บวก8ได้15ได้เลข5บวกร้อยมาลัย2บวก2ได้เลข4 2บวก5ได้7 4บวก7ได้11ได้เลข1จากนั้นเลข1บวกเพิ่ม2แต้มได้3 3บวกเพิ่มอีก2แต้มได้เลข5เราก็จะได้คู่ชุด3ตัว1 3 5นะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก 9 4 5 6 เลขเด่นตัวเดียวเลข6ก็ได้ที่เลข6เข้าคู่ชุดกับเลข5ก็จะได้5 6เข้า5 6เข้า2ตัวบนนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับเลขรางวัล6ตัว0 3 9 4 5 6 0บวก9ได้9บวก5ได้14 3บวก4ได้7บวก6ได้13 4บวก3ได้7แล้วนำ7บวกเลข4ได้11ได้เลข1เราได้เลขเด่นตัวเดียวเป็นเลข1นำเลขรางวัล6ตัวมาตั้งอีกครั้งนะครับ0 3 9 4 5 6จับคู่บวก0บวก4ได้4 3บวก5ได้8 9บวก6ได้15บวกร้อยมาลัย4บวก8ได้12 8บวก5ได้13 2บวก3ได้เลข5จากนั้นเลข5บวก2แต้มได้7 7บวกเพิ่มอีก2แต้มได้เลข9เราจะได้คู่ชุด3ตัว5 7 9นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก9 1 5 2เลขเด่นตัวเดียวเป็นเลข1ก็ได้ที่เลข1เข้าคู่ชุดกับเลข9ก็จะได้9 1งวดนี้เข้า2ตัวล่างนะครับ ชมงวดถัดไปนะครับเลขรางวัล6ตัว5 2 9 1 5 2แถวแรก5บวก9ได้14บวก5ได้19แถวที่2 2บวก1ได้3บวก2ได้5 9บวก5ได้14จากนั้นนำ4บวก9นะครับได้13ได้เลข3เราได้เลขเด่นตัวเดียวเป็นเลข3นะครับ นำเลขรางวัล6ตัวมาตั้งอีกครั้งนะครับ5 2 9 1 5 2จับคู่บวก5บวก1ได้6 2บวก5ได้7 9บวก2ได้11ได้เลข1บวกร้อยมาลัย6บวก7ได้13 7บวก1ได้8จากนั้น3บวก8ได้11ได้เลข1เลข1บวกเพิ่ม2แต้มได้3 3บวกเพิ่มอีก2แต้มได้เลข5เราได้คู่ชุด3ตัว1 3 5นะครับ ผลรางวัลงวดถัดไปเลข4ตัวออก3 5 0 9นะครับ เลขเด่นตัวเดียวเป็นเลข3ก็ได้ที่3เข้าคู่ชุดกับเลข5ก็จะได้3 5เข้า2ตัวล่างนะครับ ชมงวดต่อไปนะครับนำเลขรางวัล6ตัวมาตั้ง5 2 3 5 0 9แถวแรก5บวก3ได้8บวก0ได้เลข8แถวที่2 2บวก5ได้7บวก9ได้16ได้เลข6 8บวก6ได้14ได้เลข4จากนั้นนำ4บวก8นะครับ ได้12ได้เลข2เราได้เลขเด่นตัวเดียว เป็นเลข2นะครับ จากนั้นมาดูคู่ชุดนะครับก็นำเลขรางวัล6ตัวมาตั้งอีกครั้ง5 2 3 5 0 9จับคู่บวก5บวก5ได้10ได้เลข0 2บวก0ได้2 3บวก9ได้12ได้เลข2บวกร้อยมาลัย0บวก2ได้เลข2 2บวก2ได้เลข4 จากนั้นก็นำ2บวก4ได้6เมื่อได้6มาแล้วบวก2แต้มนะครับได้8แล้ว8บวกเพิ่มอีก2แต้มได้10ได้เลข0เราก็จะได้คู่ชุด3ตัวนะครับ680เป็นสูตรบนล่างนะครับ บนล่างไปกลับนะครับ ประจำงวดวันที่20 เดือน 10นะครับ2568ได้3ชุดนะครับแอดจะใช้ตำแหน่งเลข2เป็นหลัก10นะครับแต่ว่าก็ต้องกลับตัวด้วยนะครับ ก็จะได้ชุด26แล้วก็ชุด28แล้วก็ชุด20เป็นสูตรบนล่างนะครับ ให้เน้นไปที่ล่างแล้วกันนะครับกลับตัวด้วยนะครับ ในงวดวันที่20 เดือน 10 2568 26 28 3ชุดนะครับ26 28แล้วก็20นะครับ และชุดจอนะครับก็ให้เน้นไปที่ล่างแล้วกันนะครับกลับตัวด้วยนะครับในงวดวันที่20 เดือน 10 2568แอดจะจอให้ชุดนี้นะครับ28กลับตัวด้วยนะครับเป็น82นะครับ โอเคนะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับสถิติ4งวดนะครับงวดต่อไปจะเป็นงวดที่5นะครับจะเดินต่อหรือไม่ก็ให้ FC พิจารณาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ